สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะได้รับสายด่วนจากพ่อดาบเซียนระยองครับผมครับ หมวดว่หันครับผมเลขเป็น เข้าห้าหกเด้อครับพี่น้องเข้าห้าหกครับ เป็นเลขนางเอาเลขทำพิธีเด้อครับผมนี่สองคู่ตัดเล่น บนล่างห้าหกตรงๆครับผม สำหรับลักลอยเพิ่นว่าจะมาขี้ครับผม ครับ เนี่ยครับพี่น้องเนาะหมวดว่างหัน พ่อดาบเซียนระยองครับ เอาคลิปนี้มาแล้วครับผมเพิ่นโทรมาหาด่วนๆเลยครับพี่น้องเนาะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับ พ่อดาบเซียนระยองเก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณพอเด้อครับผม จะเผลอครับพี่น้องเนาะเลขของเพิ่นครับผมเขาดูเขาดีมากเด้อครับผม พอครับเก่ามาเชียร์สวัสดีพอเซียนระยองครับผม
ครับสวัสดีก็มาเสียคุณพ่อมันหัวตะว่างลูก
โอ้ครับพ่อครับผมบ่เป็นหยังพ่อครับ
เอาคันนี้ก็ตั้งกล้องเพราะว่ามือนี้
<laughs> อัดแล้วพ่อนี่ตั้งกล้องแล้วอัดแล้ว
ออกหลาย ออกหลายช่องอยู่
ครับผม โอ้วังหันกับคากอยู่ดีพ่อแต่ว่าตัด ตัดเลนเนาะ
มันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาล่ะเพราะเลข
โอ้
ตัวเก่ามันเก่าก็มันก็ออกได้เลขซ้ำจรน่ะ
แม่น โอ้ อัน พอจำเพิ่นกะคักเนาะพ่อเนาะ
เอา งวดนี่มันงวดที่แปดได้เรียน คุยกันเก้างวด
โอ้ งวดนี้งวดที่แปดวะพ่อ
ครับผม
ครับเอาพี่น้อง เอฟ ซี ก็ติดเพิ่นไว้เด้อครับผมก็ติดไว้ครับเลขเพิ่นบ่หลายคู่ครับพี่น้องเนาะ
เก้างวดเนี่ยเก้างวดมันสิบ่แตกเลขสามตัวจักงวดบ่ยังวะมันมีแต่แตกสองตัวมาตลอดเด้
แม่น ครับ งวดนี้
ที่บ่แตกบ่เลขสามตัวยังวะ
คืออยากที่ซ่าแท้ทีเดียว <laughs> งวดนี้แล้วบาทนี้ ครับ
งวดนี้ทางที่แตกสามตัว
ครับผม
เอาก่อนอื่นก็สวัสดีช่อง มาเชีย
ครับผมก็มาเชียร์น้ำเชียร์ครับผม
น้ำ เที่ยวน้ำกันนะพี่น้องก็
ครับผม
ขอบคุณแฟนครับของคุณพ่อดาบเซียนย่องกับเขามากดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
ครับ
กด
เอาจะกดที่ซื้อครับผมติดไว้น้ำเพิ่นจักหน้อยครับผม ครับ ติดไว้น้ำพอจักหน้อยครับผมเลข ถ้ามักหรือว่าตรงกับความฝันครับ
ที่ได้กดอีก เลขขี่ไล่ๆแต่มันออกได้พี่น้อง
แม่นอยู่พ่อครับผม
มันบ่เป็นเลขสูตรได้พี่น้องเลขครับคุณพ่อจำมาเบิ่แกง
ครับ อัน คือยังมีเสียงยังอ้อมๆอยู่เลยพ่อ เขาเจ้ามาขายของบ่
มันมาขายของ
โอ้ เอา งวดนี้ครับผมงวดนี้ครับ เฮ็ดพอสิว่างนะครับผมเพิ่นกับเฮ็ด มีธุรกิจหลายอย่างครับผมสวนทุเรียนนำ พ่อครับ
ครับผม
เอามาเลยครับพ่อบัดนี้ เรื่องเล่าเป็นยังไงครับผมตัวเลขเพิ่นเฮ็ดจักรอบเพิ่นเฮ็ดจังใดครับพ่อ
งวดนี้เพิ่นเฮ็ดรอบเดียวเด้อพี่น้องก๊อกเดียว
อ๋อกอกเดียว
ก๊อกเดียวสามารถรวยได้พี่น้อง
ครับผม
ก๊อกบ่ก๊อกหน่อยได้ก๊อก สองหมื่น พี่น้อง แบ่งพันอยู่ในกระจาดอ่าพิธีได้พี่น้องเพิ่นเฮ็ด
ครับ ครับผม สองหมื่น
หมื่นบาทครั้งละ สองหมื่น บาทพี่น้องก็ดีใจนำพี่น้องถือ
เอาถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ที่ได้โชคได้ลาภกับแนวทางพอได้ครับผมก็ติดต่อเข้ามาเชียร์ได้ครับผมครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม ครับผมครับ
ก็ขึ้นอยู่กับน้ำใจพี่น้องบ่ได้
ครับผม
พี่น้อง
ครับ
บ่จะเว้าหลายใหญ่ห่างเศร้าจวดมันเลยพี่น้องจวดเลย
จวดเลยเนาะพ่อเนาะ
นะ
สิบหกกันยายนหกสิบแปด
เอาเอาสายหลุดก่อน
เอาสายหลุดครับผม
สามเม็ดเดียวพี่น้องบวกบนล่างเลย
วิ่งลูดบนล่างสาม
ทุกอย่างมีความหมายพี่น้องทุกอย่างให้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้เลขติดสาม
อืม
พูดซ้ำนั่นพี่น้องและก็บ่สนดับ
ครับ โอ้สนดับครับบ่สนดับ
บอกคำเดียวไม่สนดับ
ไม่สนดับครับผม
ย้ำทุกอาจารย์นั่นแหละก็เก่งทุกอาจารย์แต่ว่าเลขของพ่อดาบเซียนย่องบอกว่าไม่สนดับ
ครับ ไม่สนดับแล้วก็เป็นบนล่างได้ครับผมครับ
เป็นคุณพ่อมันเป็นบนล่างพี่น้องเพราะเป็นเลขมีที่มันบ่มีเลขถูก
แม่น ถ้าว่า ถ้าว่าติดดับก็ลงล่างหรือว่าขึ้นบนแล้วแต่ครับผมเพิ่นสิดับ
ไปดูเด้อพี่น้องเห็นบ่
แม่น
เห็นบ่หันไหน
ครับ
อ่าหกสองเห็นว่า
ครับผม
ตัดเลขบวกบนล่างเสือกพี่น้อง
ตัดเลน ได้แล้วครับ
บ่ได้หลวงบ่ได้หลายพี่น้องตัดตัวละใบตัวละใบมันก็มันก็ถือกันตัวเนาะ
โอ้แม่นแม่น
บ่ยากบ่ซ่าเนี่ยเงินร้อยย่างเงินหนทางก็ได้เด้อ
ครับ
เอาเข้าเรื่องเลยพี่น้อง
เข้าเรื่องครับผมบาดนี้
สามสามเก้า
สามสามเก้าดีครับ
ครับ
โอ้เลขเลขเบิ้ลหน้าตัวนี้
และหกสามเก้า
อ๋อหกสามเก้าอีกตัวหนึ่ง
และตัวกันห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
ตัวที่ปลดหนี้ปลดสินคือสามเก้าเม็ดเดียวพี่น้อง
โอ้
แต่ทุกอย่าง ต้องตัดหน้าตัดหลังนะพี่น้อง
ตัดหน้าตัดหลังกับบ่หลายคู่ครับผม
ครับ ก็ให้คอยเก้ามาเชียร์อ่าตัดให้เพิ่นก็ได้ครับผู้เฒ่าตัดบ่เป็นตัดให้เลย
ครับ ครับได้ครับผม
มันบ่หลายคู่หรอกพี่น้อง
บ่หลายบ่หลาย
ย้ำไม่บอกว่าให้ ติดสาม อ่าซุ่มซุ่มบ่ติดสามน่ะก็บ่ต้องไปตัดมันพี่น้อง
ก็กันกันไว้ก็ได้พอสมมติติดสามมันสิมีหกเก้ากับ ห้าเก้าจังซี่ครับผม ห้าสามจังซี่โอ้ตัวที่ หกเก้ากับห้าเก้าสองคู่ที่บ่ติดสาม
ก็ก็ตัดเข้าพี่น้องมันมันบ่ติดสามอ่ะแต่ว่า
ครับ ก็ล่องล่องไว้
ก็ว่าร่องก็ร่องไว้ก็ตามเลขมันบ่เคยออกจักเทื่อพี่น้อง ออกยาก
<laughs> ออกยากอีหลีพอหกเก้านี่
ออกยากแล้วก็เลขห้าเก้าก็เป็นออกยากพร้อมกับเป็นเลขดังพร้อมพี่น้อง
แม่นเลขดังห้าแปดยังมาอยู่ครับ
ดัง เออ เพราะฉะนั้นค่า ติดพวกนี้ให้ติดบนพี่น้องบ่ห้าม การหากับเก้าหรือหกกับเก้าให้ติดบน
อืม
แต่บ่ให้ติดล่างขันติดล่างติดสาม
ติดสามนี่สามเก้า ที่พระเอกเลยสามเก้านี่แล้วก็หกสาม แล้วก็ห้าสามครับผม
ครับ ครับ
สามสามตัวหนึ่ง
ครับนั่นแหละ
อืม บนล่างเน้นล่างครับผม
บอกคำเดียวว่า นั่งก็ได้นอนก็ได้เด้อพี่น้องเงินนะให้
โอ้ครับ
จับตาเอา ถ้ามันตรงเลขความฝันของท่านก็ล่ำมันก็แข็งแข็งว่า
ครับซื้อหลายได้หลาย
หลายได้หลายพี่น้องซื้อหน่อยก็ได้น้อยบ่ได้ว่านี่
ครับ
ออกขึ้นต้องพี่น้องเห็นบ่หัน
<laughs> ครับ
โอ้ย
โอ้ จังไดจังสิมาสามตัวจักเทียเนาะครับผม
ว่านี่แหละมัน นี่คืองวดที่แปด
ครับ
งวดหน้ากับงวดที่เก้ามันก็เบิดสัญญาวาระกันแล้วนะ
โอ้
มันสิบ่แตกจักเที่ยบ่เลขสามตัวพี่น้องให้พิจารณาเอา
ครับผม
แต่ผมย่านน่ะ ผมย่านน่ะผมว่าเนี่ย
ครับ
ขับผมมา หกสามเก้ากะสามสามเก้าล่ะพี่น้อง
อืม ครับพ่อถ้าจะให้แตกสามตัว
อย่าแตกสามตัวแต่ว่าไอ้ไอ้ตัวตัวร่องอ่ะห้าสามเก้า เลขห้าเพิ่น เพิ่นออกบน หลายครั้งแล้ว
หลายงวดแล้วครับผมแม่น
อ่าขันอยู่เพิ่นสิอยู่ล่างอยู่อยู่ล่างคือห้าสามสามห้าพี่น้องซ้ำนี่
ครับ ซ้ำนี่ครับผม
พ่อเว้ามีเหตุผล
ครับ
แต่ตัวเน้นๆ คือสามเก้า
ครับ เลขของพอนี่ก็ หลายท่านก็ว่า แมนบ่แมนบ่หันครับผม
เอาอยากย่างแม่อยาก
สุดท้ายสุดท้ายกับเขาอีหลีครับ
มันบ่คือเลขผู้ใดแม่
ครับ
มันบ่คือเลข พวกอาจารย์เขาเจ้าดังๆมันบ่คือไผเนาะ
ครับ
แต่แล้ว บอกว่าสัญจรบ่ย่านเนาะ
สัญจรกับเขาครับผม อันตอนนี้อยู่ไสนี่พ่อนี่
อันนี้คุณพ่ออ่ามาจากอุบลแล้วมาแต่หมู่บ้านเนี่ย
ไปยังพ่อ
ไปเอาเงินไปให้ ลูกน้องมา
อืม
ให้คนงานอ่า หกครอบครัวอยู่นั่นน่ะ
ครับผม ยางเลยว่ายังว่าทุเรียนนี่ยาง
ทุเรียนครับทุเรียน
ทุเรียน อุบลกับติดดีนวะครับผม
โอ้ยมันได้ขาย อ่าสองปีได้ล่ะ
อืม แล้วที่อยู่ระยองเนี่ยเฮ็ดหยังพ่อคือกันบ่
อยู่ระยองกันอันนี้ไอ้ร้อยสามสิบหกไร่อยู่นี่
โอ้
ระยองจัดตาดนะ
ครับ สุดยอดครับผม เอากะนี้เด้อครับพี่น้อง อย่าเบิ่งซื่อๆได้อครับผมติดไว้นำพอจักหน่อยครับพี่น้องเนาะเพราะว่าผลงานของเพิ่น เพราะว่าที่น้ำเชียลงหรือว่าเก่ามาเชียเอามาลงครับก็เข้าดีเด้อครับผมแต่ว่าที่ผ่านมาสิเป็นต้องตัดเอาครับผมตัดเอา งวดนี้เพราะว่า อีกสองงวดสิบ่ตรงจักสิบ่สามตัวจักงวดอยู่บ่ครับผมหรือว่างวดที่แปดกับงวดหน้านี่นะครับผม ถ้าบ่แตกงวดนี้ก็รออีกงวดหนึ่ง ครับ
กับพิจารณาเอาแล้วพี่น้องน้ำสร้างบ่นี่มันน้ำสร้างศักดิ์สิทธิ์ไผตักก่อนก็ได้ก่อน
ครับ
ตักษาได้นำคุณได้พี่น้อง
อืม
นี่คือสายาคุณพ่อดาบเสียงย่องเว้าหน่อยๆเว้าหวานๆพี่น้อง
ครับ
เพราะต้องการอยากพี่น้องปลดหนี้ปลดสินให้ได้ทุกคู่ทุกคน
ครับ
บ่ว่าผู้ใดเลยพี่น้องพ่อแม่ทุกคู่ทุกคนโทรมาโอ้ยคุณพ่อไปซื้อที่ให้หนูแน่ซื้อที่ให้พ่อแน่ เอาอ่า ซ้ำนี่เนาะเก่ามาเสีย
ครับ <laughs> ครับผม
เพราะ
<laughs> พอจะบอกหยังต่อ
มันคุยโดนบ่ได้บ่มันสายสายซ้อนมาคือกัน
ครับครับ แม่นแม่นครับผมเอาเก่ามาเชียร์กับขอบพระคุณพอเด้อครับผมครับ
ครับครับสวัสดี
ในวันพอจะลืมเก่ามาเชียร์แล้ว
บ่ลืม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 
ครับ ครับผมครับ
บ่ว่า
สิรบกวนพอสักนี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอโชคดีขอมีเงินขอมีทองรวยๆรวยๆสวัสดีครับผม
ครับผม เอาครับพี่น้องครับ เลขพ่อดาบเซียนระยองครับ เพิ่นส่งมาให้เก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยโทรมาพร้อม สำหรับแนวทางตัวเลขในงวดวันที่สิบหกกันยายนหกสิบแปดครับผมเป็นเลขทำพิธีคือเก่าแหละครับพี่น้องเนาะเพิ่นให้วิ่งบนล่างสาม ลูดก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะ ครับ สาม สาม เก้า หก สาม เก้าครับผมสาม สาม เก้า หก สาม เก้าแล้วก็ กันห้า สาม เก้าครับ ในส่วนเลขชุดสองตัวนะครับผมสองตัวจะมีสามเก้าที่เป็นเป็นพระเอกเลยครับพี่น้องเนาะ อย่าลืมมาเลขเพิ่นเป็นบนรางนะครับผมครับ หก สาม หก เก้า ห้า สาม ห้า เก้าและสาม สามครับผม ครับอันนี้คือกอมเชียตัดให้หมดได้ครับผมเพราะว่า ส่วนที่เหลือพี่น้องที่ก็พิจารณาเอาว่าสิ เล่นตัวใดครับพี่น้องเนาะครับผมแต่ว่าเพิ่นย้ำว่าให้ติดสามไว้ครับ ส่วนหกเก้าหาเก้านี่เป็นเลขออกยากอะล่องๆไว้ครับผม ล่องๆกันกันไว้ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขพ่อเซียนระยองครับ เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม มีโชคมีลาภไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกัน สิบหก กันยายน หกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ